อยู่ในช่อง THEBOM นะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Garena Free Fire นะครับ เรามาในโหมด สี่ วี สี่ ทั่วไปนะครับ
อ้าวชนะเฉยเลย
บั๊กหมดเลย
ฟันยับ ว่าแล้วไม่ฟันต้องยับ
เย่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  What's up What's up
มัดใส่สาม
มันใจสาม
มากับ The Truck กับช่องใจเย็นเกมมิ่งนะครับ
ไปใส่ไปใส่ไอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้
มามามาเข้ามาแล้ว เข้ามาโคบให้แล้ว นี่นี่เม็ดเอามัน เอามัน อีเสือเหลือง เสือเหลือง หัวแตก หัวแตก <laughs> อันนี้นี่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 
หัวแตก
นี่เอาชุดขาวเข้าเอาชุดเข้าเอาชุดนี่หัว โอ้ย เอามัน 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 เอามัน
หาผู้ใดเอาบัด
หาผู้แล้วบัด
สามตัว
เป็นนาทีแล้วมั้ง
น้ำเต้กับแยะขาง
ไอ้ เขาแล้ว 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 ถึงแล้ว อืออย่าจืออย่าจือ
ว่าตาย
เกมแรกวอร์มนิ้วครับ เกมแรกวอร์มนิ้ว
ตุ้มสีก็ได้ยินแต่หมอง
ลูกสีก็ได้ยินแต่มึง
เอ้า มันได้ทำเนี่ยสิดันหรือสิหยัง
น่าดันมาไว้เด็กเรา
ดันไว้
มันมีลูกซ่องวะ เอาเดี๋ยวเฮาโคบให้ เอาได้ลูกซ่องวะ กุ้งสายไกลป่ะ มันจะเห็นมาแต่ทักเฮาแลมาจังซี่
อาจจะเดี๋ยวให้มันนิ่งกัน
แล้ว มัน
มันค่อยๆแอบไป
ค่อยๆแอบไป
อันนั้นมาแล้วมาฟัง
ไล่ไป
แล้วมาแล้วมาฟังเข้ามาฟังเข้า
เข้ามาฟังเข้า
มาเบิดบ่
เตรียมเลยเตรียมเลยมันเรียนมันอีกแล้ว
มันเรียนไม่ดีเนี่ย
มันยังไงยังไง
มาแล้ว แลมันยังคู่บา
เดี๋ยวไปแล้ว
มาแล้วขังเทิงขังเทิงเทิง เออหลังเขา
นี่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 ชุบกันชุบกัน
มันยุบมัน
ชุบเลยนะเรียก
เดี๋ยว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 
เรียนนะเรียน
ชุบไปชุบไป ซ้ำมัน
แล้วไม่ยังเกมมาหันอ้อยให้ซื้อคู่บา
มันเตรียมยิงไว้แล้วมันเอายกไป
เตรียมยิงมาแล้วมึงเอาหยอกไปนะ
เดี๋ยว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 ใจเย็นเกมมิ่ง บวกได้ยินปะ
เฮ้ยนั่งนั่งทำไมหน้าห้องน้ำอ่ะ
นี่นี่มันอยู่ข้างเทิงนี่
นั่งทำไมหน้าห้องน้ำ
มันดีเสิร์ตมันดีเสิร์ต ฟาร์มเลยฟาร์มเลยมันอยู่ข้างเทิงตัวหนึ่งทางมันล็อกหัวตัว มันเหล่นเป็นมันเหล่นเป็นมันเหล่นเป็นจังหวะนี้ มันดักเข้าไปเลยเข้าไปน้ำกล้องอ่ะไปน้ำกล้องอ่ะ กุ้งกุ้ง มาน้ำกล้อง
ไอ้คุณนอกไปเลย
ไปเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขามีพยาบาลเดี๋ยวเขาแบ่งให้ เออเอา ปาติโท
เอาเอา
ไอ้มัน
ปั๊มได้ยาเจ้า
ปั๊มได้ยาจน
โอ้ไว้อะไร
ไว้แล้วนะ
นี่ว่าลุงมึงนะ
นี่ก็ลุกหนึ่งนะ
มันดักข้างล่างไว้
มามาวงมาแล้ว
ลงมาแล้วตัวหนึ่งลงดันมาแล้วตัวหนึ่ง อืม เทิงหัวเฮาเทิงหัวเฮา ลูกซ่องยาไก่ กุ้งเอามัน <laughs>
ตายสามเลยมั้ย
มีปืนระยะสั้นไหม
ไม่ลงทุนยัง เป็นสิบพันเหรอ แต่เรื่องนี้ยิงอยู่ว่าพัน
พอพอ
อ๋อนี่มาเดี๋ยวมันก็ออกสอง มันบอก
พยายามเข้าไปบอกว่า
อืม ออกแสซ้ายขวาหน้าหลัง
ขวาเลยขวาเลย
ขึ้นชั้นสามป่ะ ชั้นสามเลย เออ เอาเอามันขึ้นมา มาหอหนีไว้เถอะวะ เสียยีนไหม เอามันมา เอามันกุ้ง มันลูกซองดิ เอามันเนี่ย ต้อนานี่
เจ็บน็อกน็อกน็อก
น็อก
ล้างค่อยล้างค่อย เดี๋ยวตัวเดียว
เออ ทางไหนวะ
เจ็บเจ็บ
เออเอาทางไหนวะโอ้ยบักเสือเหลืองชุบได้กุ้ง กุ้งชุบได้ ชุบด่วนๆ
ถูก
เอา
ตายแล้ว
โอ้ยห่วย
เอา
ตายหมอกย่านหลาย
เอ๊ะเดี๋ยว ดับเบิลยู อะ
ได้ลูกซ่องแม่จังหวะนั้นเห็นไหม หอในกาบ่ ไปบริจาคชุบ ก็แตกก็ยังดีวะจังหวะนี้ ออกเด้เขาออกพี่บ่ออกขวาได้ออกซ้ายไปเลย
เราไปเอาด้านนี้กัน ไปเล่นกันได้
เสาเสาบันไดบันได
เอามาโคบแล้วทัก
มันไม่ใช่
บลู มาแล้วมาแล้วมาโคบไปแล้ว ไหนอยู่ในบ้านวะ
เรื่องบาท สามตัวหรือเปล่ามาแล้วมาแล้ว
เออเอา เอา อยู่หลังโตทัก นี่มันจะว่าฟาร์มของเขายิง
ตายป่ะเจ้า
เออ
เดี๋ยวตัวเดียวแล้วมันอยู่ไหนวะ
อยู่หม่องศพเฮา
โอ้โหแล้วละ
บักเสือเหลืองบักเสือเหลือง นั่นนั่นนั่นละนั่นละนั่นละ อีกนัดเดียว จะจือ ตัวกระสุนไม่ได้เอาพ่อแอร์เลยว่ะ ซ่องกันได้จังหวะนี้ หาไผได้จักคนเลยเนี่ยสามตัว เอ้ย เอ ดับเบิลยู คือกันนะ มาแล้วมาแล้ว
บนบนขวาขวา
น็อกน็อกไอ้ที่ยิงน็อก
เอามาเนี่ยเอามาเนี่ยเอามาเนี่ย
ไอ้ว่างเถอะ
เออเอามาเนี่ยเสือเหลือง เออ พุ่นพุ่นอยู่เทิงไอ้อยู่เทิงพุ่น ซับอยู่เทิงไอ้อยู่เทิงไอ้หอห้อย
น็อก
นอกแล้ววะ
อีตะอยู่บนโค้งครับ เรื่องอะไร
ไอ้ว่าไอ้ว่า
โอ้
บวกได้ปะ
อ้าวเลี้ยงแล้วนะ
อย่าจืออย่าจือ
ไปถึงเนี่ย
เอาลูกซองลูกซองลูกซองโอ้ยเนาะ
โอ้ยมันละลายแบบเดี๋ยวที่ไทย
เอาว่า เอ ดับเบิลยู เนี่ย ไปจะเอา ไปเอา เอ ดับเบิลยู
เอาไม่ค่อยก็ได้สองกระบอกเลย
แม่นวะ
ลูกซ่องไปลูกซ่องไป
ลูกซองเขาซื้อแล้วเอานั่น
เข็ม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 ต้องเข็ม รออะไร
เอาไหมกระสุน
พูดวนโผล่นะบัดนี้
ให้ลาดวะ อยู่ไสวะ เอ ดับเบิลยู อยู่ไส
เดี๋ยวดูครับจ้า
ซื้อแล้วอ่ะ เข้าหัวจะว่านี่ สามสิบเมตร ครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย <laughs>
ซื้อของก่อนเดี๋ยวเข้ามา ของหมดแล้วเหรอ ซื้ออะไรอย่างก่อน
เหิน